ครับ
ขอบคุณปู่ค่ะ
เออ
อืม
เออเออ
โตเร็วๆ
แล้ว
สิซื้อทองไปให้หลาน ได้ได้เงินอันไปถ่ายรายการได้สิซื้อไปฝากหลาน
ลูกลูกไอ้อีด น้องนาวา
ลูก อี
เมื่อวานถ่ายรายการได้จักหมื่นคนละหมื่นบ่
ได้เงินกว่าบาท
เออ จะซื้อของไปให้หลาน หลานหน่อยนาวา
ไปกดตังก่อน
ไปไปกด ไปกดเงิน
ไปละ
ไปต่อไป
มา มาไปแอร์ขึ้นข้างบน
อันนี้อันนี้ยายสิไปอันแวะหาแฟนคลับ
สิไปแวะหาแฟนคลับก่อนเอาหน่อไม้ไปฝากเพิ่น
ไป
หน่อไม้ไปฝาก
เอาหน่อไม้ไปฝากแฟนคลับ ไป ขึ้นข้างบน
ไปซื้อนี่นะ
ได้ยัง
เจ้ามาขายบ่มื้อนี่ฮะ
ได้ยังที่ที่เอาไปฝากอ่ะ
ได้อันหน่อไม้กับข้าวทอดแตน
หน่อไม้กับข้าวแตนมาฝากแฟนคลับ
เรามาบ่บุมื้อนี่มาขายบ่บุ ไปไปเบิ่งร้านทองพี่น้องร้านทอง
เข้าร้านใดก่อน
เอาร้านนี้จ้ะเยี่ยมกันนี่เยี่ยมใหญ่
ไปร้านทองก่อนบ่
เอาไปฝากยายก่อน
เอาแล้วล่ะนี่ เอาไปฝากก่อน
เอาของฝาก
มาแล้ว
<laughs>
ไปถามไหม นี่ ทำไมได้สอง
เอาเพถ่ายให้ยายหน่อยดิ
ค่ะเอาแตนมาฝากได้นี่
พี่นาทีถ่ายให้ยายหน่อย
โอ้ยแม่ เบิ่งก่อน เอาแตนมาฝาก
มันเอียงเหรอ
มาสิบ่ให้พอกันแล้ว
พ่อ
เออ
มามาเลือกเสือเลยเอ้ยยายสมขึ้นหอดแล้ว
อ่ะ มามือวานนี่ มือใดยาย
ไปออกรายการ
ว่า
ปิดปากไว้ยาย
ว่า ไปออกรายการ
เออ
ถาเบิ่งเด้อ
เบิ่งอยู่เสมอล่ะ
ปิดปาก
เพิ่งมาหอดนี่บ่ ฮะเพิ่งมาหอดนี่บ่
มือมือว่านนี่บ่
มาแตบ้าน
เออ
มาแตบ้านมือบ้านนี่มือก่อนโอ้ได้สองมือมือบ้านไปรายการ
มาก่อน
มาวันที่
เอาผักแตนมาฝากความว่า
แต่มาฝาก อันมันบ่ได้มาหลายมันมันเน่าพร้อมเนาะไหม
เออให้คนอื่นบ่ล่ะนี่
บ่แล้วให้
เอา
อันผู้เล่าขายนั่นไปใส่หั่นเล่าอันโทรหานั่นคุยดีๆกันนำอัน
ขายนาฬิกา
เราขายนาฬิกาเราไปย้ายไปอยู่ไส
เออมันใหญ่แล้ว
อืม อันล่ะเราเล่นคุยดี
ยายสมขึ้นหอดแล้ว
ไปไปไอออโรราบ่
ใช้ร้านใด
หรือร้านหรือทองหยังก็ได้เบิดไปเบิ่งซะก่อน อันใดถูก ดีค่ะ
อ่า
ซื้อให้เด็ก
ใส่
ให้เด็กอ่าเด็ก
ใส่ของเด็ก
อ๋อหนึ่งบาท
อันดูหนักเท่าไหร่ดีคะ
ก็คือใหญ่ แบบไหน
นี่สลึงมันบ่นี่
จ้าสลึงหนึ่งโกงสลึงแบบตรง
ใส่ให้เด็กมันต้องแบบยังไง
จำปา
เผื่อเด็กดึง นี่ก็ไม่ไม่ได้ฝากง่ายนะโอ้ง่ายอยู่
ห้าสิบห้าสิบเท่าใด
ห้าสิบกะหมื่นเท่าใดอ่ะ
เป็นเท่า
หมื่นสี่
หมื่นสี่
รายการอะไรอ่ะ
มื้อนั้นไอ้เห็นพี่เขาอยู่ไปกดเงินอยู่ตู้เลยถามว่ามาเฮ็ดหยังโอ้มากดเงินน้องเขานะมาเฮ็ดหยังเลยเลยแซวเลาอะนะ
อ๋อ นี่จำได้ด้วยใช่ไหมนี่รู้นะ
เห็นยังแม่พี่เขาบอกสองสามรอบแล้ว
อ๋อ <laughs> ยายทำช่องไป เท่าไหร่ละ <laughs> งงงง
ยี่สิบนี่มันเป็นหาแล้วตัวแม่นบ่โอ้ลายตา
นับดีๆนับดีๆนับดี
ลายตา
สี่พันอีกสองร้อยเก้าสิบห้าเอามาหาก็ได้เดี๋ยวหนูทอนให้มาหยิบไปหนู
เป็นสิบห้า อันนี้เหลือห้าใช่ไหมยาย
ทอน
จ่ายเงินสดนะคะยาย
ปิดยากแท้
ราคาทองวันนี้ ตอนที่ยายมา
สองสองหมื่นบาทละสองหมื่น
เอาฝากพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งหลายๆ
ฮะมื้อนี้เงินออกกระเป๋าบ่
ตัวเบาไหม ตาไปใส่ตา
ตาไปนวด ตาไปนวดอยู่แถวบ้าน เลาปวดเลาปวดคิงเลยบ่ไปนำ
อีกจังสิ
จ้ะ
ยูทูบเบอร์นี่ไม่ใช่
<laughs>
YouTube ไหม
ใช่ ลง YouTube ช่อง YouTube แล้วก็ลงในเพจอีก
รู้แล้วล่ะไปซื้ออยู่ไสทั้งต้น
ซื้อมาให้อ่ะ
ไม่รู้แล้วล่ะเพิ่นอยู่แถวนี้ปะ
อยู่ ในบริษัท
อยู่แถวลาดพร้าว
เห็นแต่ว่าพวกพี่บ้านอยู่แถวนี้แหล้วเนาะ
ค่ะอยู่ อยู่แถวดินเวอร์นี่จ้ะ
อ๋อบ้านอ๋อมิน่าทำไมเขาไปกดตังค์หน้าดินเบอร์
แต่อยู่แถวดินเวอร์
ใช่ใช่
ซื้อทองใหม่
<laughs>
<laughs> มันได้ทองใหม่เลย ขอบคุณค่ะ
อันนี้มีตะขออยู่ครบนะจ๊ะ
ค่ะ นี้ให้หลานชายวัน วันเกิดว่าท่านได้ให้
ไม่ใช่อยู่ซื่อตรงเหรอเนี่ย
อยู่ซื่อตรงจ้ะ
อ๋อหนูอยู่ไอลีฟ
อ๋อไอ้นี่เข้าข้างในใช่ไหม
ใช่เข้าไป
อ้าวเหรออ๋อหมู่บ้านเดียวกัน
เข้าไปในซอยซื่อตรง สมพ่อเหมือนเห็นเพิ่นไปกดเงินอยู่หันละมั้ง
หมู่บ้านเดียวกัน
อยู่ซอยสาม
อ๋อซอย
ไอ้ทำยายเด้อ
ได้ค่ะ
<laughs>
มันหยุดนี่ก็ตำซุมื้อคือกันยายขาดบ่ได้
สีส้ม
กำมะหยี่
อยู่บ้านเนี่ยเห็นไหมทองออโรร่าหมดเลย กระเป๋าเก็บคือ
มันออโรราที่เป็นสีนี่บอก
ใช่ที่เอ็ดเก็บไว้ในตู้อะ
ใช่แล้วถ้าเป็น หมึกแดงเขาอะ
แม่ของแม่มีแต่แดงมีแต่สีแดง
เอา
ใส่ถุงดีๆแล้วค่ะ
ไม่มีกระเป๋าไม่มีถุงถุงส้มเหรอคะ
ถุง อันนี้เดี๋ยวลดหย่อนเนาะเป็นใบกำกับภาษี
อ๋อได้ได้ทุกอัน
สามหนึ่งสี่
ขอบคุณค่ะ
ถือดีๆเด้อจ้ามันสิเสียเด้
จ้า
บาย
อ้าวไปจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
กดหน้าเชิญใหม่จ้า
อ่ะยืนยืน
โบ โอ้
เออ
เออ เฮ้ย อยากได้ยัง ฮะ อืม เอ
เออ
อ โอ้โอ้โอ้ย
เอายายรำให้ฟัง้
โอ ยโอ้ย บ่
เอารำด้วย
ฟังเด้ออมหำร่มในบักทัว บ่ ปะใหญ่ลำตะกี้ ฟังเด้ออม โอ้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  โอ้
อยากลุก
ลูกอยากลูก โอ้อยากตื่นลุกอยากลุกอยากลุก ตึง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยดุงดุง
เอาคุยคุย คุยกับย่าเร็ว
อ่ะแออ่ะเอ อเออเอ หาว่า
มองอะไร
มองหาอะไร
เสียงแคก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 
ครับ มองหาอะไรครับ ฮะ หาใครครับ ตึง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 ผมอยากเป็นนักร้องไหมครับเอ้า ตึงตึงตึง ตึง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  ฮึฮึ ฮึฮึ
อ้อเอะอ้อเอะอ้อเอะ
อืออือ โอ้โห ตึงตึง อืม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  นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่น พนพนพน ฮึฮึ ฮึ
ห้าโลหกโล
ได้ห้ากิโลแล้วครับ เขาจะว่ากำข้าวสารไหมเลข เอาข้าวสารมาให้กำมึงแน่
คลิปหน้าสิพากำข้าวสารเด้อบัดนี้
คิวเด้ คิวคิว ตึงตึงตึงมองอะไรครับอืมอืม จักอวยอยากเบิ่งอันนั้นนี่ ฮั่นฮั่น ฮั่น ฝากไว้เด้อ
นาวา
เออ
นี่
หวัดดีจ้า
นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะช่องช่องยายหง
มื้อนี้วันอิหยังเกาะวัน
ช่วงนี้กำลังเปิด
คริสต์มาส
คริสต์มาส
ช่องยายหง
มาส
แม่บักอี๊ดโปงลางกำลังเปิดดู
อันสิผูกแขนหลานพี่น้องสมัยเก่าเนาะจื่อได้แต่เป็นเด็กน้อย
อืม
ซุ่มผู้เฒ่า อันลูกหลานเกิดใหม่จั่งซี้เอากระด้งมาใส่เด้พี่น้องใส่กระด้งแล้วมีทองก็เอาลางคนก็แช่น้ำลางคนก็แช่น้ำบัดลางคนก็
พ่อกับแม่ครับพี่น้องเพิ่นนั่น ลงมากรุงเทพ เพิ่นมาถ่ายรายการกันเลย
เอาเอาใส่นำกระด้งเอาเงินเอาทองใส่เขาเจ้าว่า
สิรับขวัญหลานครับสิรับขวัญหลาน
ใหญ่มาต่อ่มามันก็สิมีเงินมีทอง
นี เพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปเพิ่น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 
ค้าขายก็สิดี
โอ้ยเพิ่นน่ะ
บาดนี้ซุมื้อเด็กน้อยว่าสิเอาเอาทองแช่น้ำบ่ได้มันบ่แม่นสมัยเก่าแล้วมันสิเป็นเชื้อโรค <laughs> ก็เลย
โลกไปนำเพิ่นเด้อ
<laughs> ก็เลยบ่ได้บาดนี้สิเอาทอง ผูกแขนหลานได้บัด
ว้า
ว้าซื้อทอง
สุดมาหลานมานั่งนี่ตากับยายมานะครับพี่น้องคุณ
อ่ะ ของตากับอันนึงบ่
ไอ้ตากับยายนั่งสูงกว่าลุกขึ้นมา
เออนั่งนี่แหละ นี
ไอ้
่
ใจละล้าน
มานั่งนี่
นี่นี่
อืม
อ่ะอ่ะนั่งนั่งแม่นั่งนี่เออนั่งนั่งนี่ นั่นแหละอ่า ป้าพูดน่ะ
เออ
ทองเอียงก่อนฮอนละเอียง
ออร่าออโรล่า
ออล่า ออล่าเอียง
ป้าด คนละอันพุ่นตี
เอ อ
ออล่า
เส้นบักเยอะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ใส่แขน
โตมาใหญ่มากอะ
อ่า
ให้ ได้รวยเงินรวยทอง
เอ อ
พุ่นน่ะ
รวยเงินรวยทอง
นี่
นี่เข้าไหม
วันคริสต์มาสประสันพี่น้องมื้อนี้
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่ไม่เจียวเลย
แกะอันนั้นออกก่อนแน่
เต้ยเอาเอาม่านลงให้ลุงหน่อยเต้ย เอาม่านนั้นลง
นี่
ดึงลง
โตมาจะได้รวยเงินรวยท็อง
โอ้ยใหญ่เร วๆเด้อเด้อ
อุ้ยหน้าเอ้ย นู่
เอาเอาเอาคือยังดิ่งจังเลย คือบ่ถือ
ใส่ก้อนก็ได้ดอกมัน
ตาบ่ถือตาไว้นุ่ง เออ
นี่
แต่โอ้รุดรุด
ครับ คุณตาครับ
แข น
อ่า
คุณยายหงครับคุณยายหง
เร็วๆเด้ อ
คุณย่าคุณย่าคุณตาคุณย่าคุณปู่
คุณย่าคุณย่าอืม
เร็ว
โอ้อันนี้
อย่าห้องอย่าไห้นะบ้านเด้อ
โตมาให้ รวยรวย
จะซอย
ไว้แต่เงินแต่ทอง
แม่
นี่
อืม
อย่างง่ายๆ
ให้ปู่กับย่า
อืม
มีความสุขมากๆนะ
อืมให้ปู่กับย่าสุขภาพแข็งแ
ให้สุขภาพแข็งแรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รง
เพื่อนเพื่อนดินกระดึดกระดึด
อู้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 
ขอบคุณครับขอบคุณย่าคร
เขียด
เออเออเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
ับขอบคุณปู่ครับ
เอ้ย
อืม อืม
เออเออ
โตเร็ว
ขอบคุณคร
แล้วเออั
บ
อืม
นี่
เดี๋ยวนะ
กี่เดือนนะครับนี่ห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนยี่สิบแปดวันอีกสองวัน
ๆแล้ว
ก็ ห้าเออสี่เดือนยี่สิบแปดวัน
อืม
เร็ว
สองวันก็ห้า
เอาคุณยายคุณตา
เดี๋ยวกำข้าวสารอยู่ดอกอรุณ
ฝากช่องก่อน ได้เฮ็ดช่องบ่ตอนนี้คุณยาย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดต่ออยู่แต่
แล้วก็ฝาก
ยาย
ว่าของ
กันเด้อ
บ่เฮ็ด
ตาได้เฮ็ดบ่บุ
ตาก็บ่ค่อยได้ถ่ายเพราะเลี้ยงงัว
ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ใช้
บ่ค่อยได้
หลาย
เลี้ยงงัวที่เฮ็ดเฮ็ดอยู่คือเก่าแหละ
ถ่ายเพิ่น
อ่าพ่ออีทโปงลางก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดม่วนๆพอได้คุยกับพี่กับน้องเนาะ
เฮ็ดอยู่ ครับ
นั่นล่ะพ่อได้
ตอนพี่น้องอยู่ที่เฮ็ดอยู่
คุยไปคันพี่น้องเฮาเบิ่งกันสิเฮ็ดต่อไปคือเก่า
ปกตินี่พ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องเพิ่นก็ ลงมาเพิ่นมาอัดรายการมื้อนั้น
มาอัดรายการ
อัดเสร็จแล้ว ก็สิลงเมียกัน
อืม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 อื
เมื่อมือนี้บ่
ม
ว่าสิเมียมื้อนี้มื้อแลงมื้ออื่นบ่
มือมืออื่น
มื้ออื่นมื้อนี้วันคริสต์มาสว่าซั่น
อื่น มื้อนี้ว่าสิโอ้โอ้โอ้ ร้องทำไม
อืม
ได้เพิ่น
พ่อก็สิไปร้องเพลงกันบ่
มันจะไปอัด
ว่า
เพลงใหม่เพลงหยังอ่ะชื่อเพลงหยัง
เพลง เพลงหยัง
เพลงหยังล่ะเพลง พยาบาลเก่าว่าซั่นบ่เพิ่นว่า
โอ้คุณยายบ้านเก่าฝากให้เด้อ
เพลงพยาบาลเก่าว่าซั่น กับเพลงสาวกุสุมาน
ไปเฮ็ด เอา
สองเพลง
สำลักจากกุสุมานซั่นแต่ว่าเพลงที่สอง
กุสุมา
มึง
ยังบ่ทันได้
อัดสองเพลงเลยบ่มื้อนี้
จังว่าเจ้าของบ่บ่นี่บ่ทันได้จองอยู่เพลง
อ๋อ
ยังลูก
เออเออตามไปห้อง
โอ้
เพลงหนึ่ง
อัดกัน
โอ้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 
ตามไปห้องอัด
พี่น้อง
โอ้
เสียง
รอรับฟังกันนะครับเด้อ
อืมอืมอืม
อ่า
พ่อแม่
อืม
เอาอันแค่นี้ละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารอฟังเพลงตาน้อยเด้อ อันกับเบิ่งยายคือเก่าแน่ขันมีผู้เบิ่งยายก็สิคอยเฮ็ดไปนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยว
นะซิว
ลงมาอยู่กรุงเทพก็สิมีหมู่หลายอยู่
อืม
กลับบ้านไปเฮ็ดงานก่อน
ได้ ได้สิบ่กลับนำดอก
เอาแค่นี้ล่ะสวัสดีจ้า
ยายว่าสิบ่กลับนำ